สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับและวิดีโอนี้ก็คือการปิดมหากาพย์ไตรภาคของอุปกรณ์เสริมสำหรับเล่นเกม GameSir ครับเพราะนี่คือตัวสุดท้ายของชุดนี้แล้วนะครับ GameSir ครับนี่ครับเป็น GameSir F สอง Firestick ครับคือมองจากรูปร่างภายนอกเนี้ยเฮ้ยมันเหมือนจะเป็นไกธรรมดาที่แบบขายกันทั่วไปครับแต่บอกเลยครับว่าเป็นระดับของ GameSir ส่งขายออกทั่วโลกนะครับไม่มีทางธรรมดาแน่นอนครับอ่ะมันเป็นยังไงเรามาดูกันครับ
ห้าห้าห้า Infinity.
ก่อนอื่นถ้าเกิดใครยังไม่ดู สองวิดีโอที่ผมแนะนำเจ้า สอง ตัวนี้นะครับ คือ GameSir F แปด Snowgon และ F ห้า Falcon Mini นะครับ กดที่คำว่าการ์ดลิงก์ใต้วิดีโอของผมก็ได้นะครับ ไปดูเจ้า สอง ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วในชุดเขานะครับตัวสุดท้ายคือตัวนี้ครับ เราสามารถต่อทั้งหมดเนี่ยเข้าด้วยกันแล้วเล่นกันในครั้งเดียวได้เลยครับ ใช้อุปกรณ์เสริมต่อๆกันหลายอันอย่างเงี้ยครับ ในวิดีโอแรกที่รีวิว Snowgon ผมใส่ให้ดูแล้วนะครับ ใช้ทุกการพร้อมกันโอ้โหเฟี้ยวเลยครับอ่ะมาในวิดีโอนี้เรามาเจาะลึกกับ F สอง Firestick ตัวนี้กันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงเรามาดูกันครับอันดับแรกเรามาแกะกล่องกันครับ F สอง Firestick ครับบึ๊บฟึบเฮ้ยฟึบปึ๊บปริง <laughs> คือวิดีโอก่อนผมแกะมาลองใช้เล่นครับแล้วผมใส่กลับเข้ากล่องไม่ได้ครับอันนี้เป็นปัญหาโลกแตกที่ผมเจออยู่ตลอดครับไอ้เจ้าไก่พวกเนี้ยพอใช้เสร็จปุ๊บใส่เข้ากล่องไม่ได้ครับหามุมใส่ไม่ถูกครับประจำเลยครับคือมันเป็นผมหรือเปล่านะครับไหนใครเป็นคอมเมนต์บอกแสดงตัวหน่อยครับประจำเลยครับใส่กล่องไม่เคยเข้าได้เลยทุกทีเลยไม่รู้ทำไมนะครับอ่ะมานี่ครับก็คือในหนึ่งกล่องนะครับมันจะมีสองตัวเป็นตัวเหนี่ยวไกสองตัวอย่างนี้ครับด้านซ้ายกับด้านขวาอย่างนี้นะครับคือตอนเราซื้อมันก็มาแพ็คคู่แบบนี้เลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับคือเจ้าไกตัวเนี้ยมันเป็นระบบแบบ manual นะครับนั่นแปลว่าตัวเกมอ่ะมันก็จะไม่ได้จับว่าเราใช้อุปกรณ์เสริมนึกออกไหมมันไม่ได้มีการเสียบเข้าโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนเราใช้อุปกรณ์เสริมมาแต่แต่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งในพวกเนี้ยจริงๆคนใช้เยอะมากเมื่อเราเข้าไปใน Shopee นะครับแล้วหาตัวแบบไกเหนี่ยวเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงนะหลัก สิบ ยี่สิบ บาทยังมีเลยคิดดูดิครับแต่คุณภาพมันก็ตามราคานึกออกไหมครับอ่ะตัวนี้นะครับนี่จากเว็บไซต์หลักของ GameSir นะครับราคาอยู่ที่ สิบหกจุดเก้าเก้า สิบเจ็ด เหรียญนั่นแหละครับพูดง่ายๆหรือตีเป็นเงินไทยประมาณห้าร้อยบาทครับตัวเหนี่ยวไกห้าร้อยบาทนะครับมันจะต้องเหนือกว่าไอ้ตัว สิบ ยี่สิบ บาทหลักสิบ บาทในเมืองไทยที่ขายกันอยู่แล้วครับความเฟี้ยวของเขานะครับอันดับแรกคือมันเป็นสีใสครับหมายความว่าเมื่อเราติดโทรศัพท์ไปปุ๊บอ่ะเดี๋ยวเราติดงานดูคร่าวๆก่อนครับนี่ปุ๊บเห็นไหมจึ๊บ ปุ๊บสองข้างปุ๊บนี่เห็นไหมครับสิ่งที่มาอยู่บนหน้าจอเรามีแค่สองปุ่มนี้เท่านั้นครับให้กดยิงอย่างนี้ปุ๊บส่วนตัวอื่นไม่มีเลยเห็นไหมเราเห็นหน้าจอเกือบเต็มเลยติดตรงนี้เท่านั้นนะครับซึ่งปกติถ้าเกิดเราตั้งปุ่มยิงไว้ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรไงมันก็ใช้ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับอ่า และการใส่ถอดก็ง่ายมากครับนี่แค่ดันขึ้นปุ๊บมันก็จะถอดออกเลยครับตัวเราใส่เข้าโทรศัพท์ครับก็ใส่ลงมาแล้วก็ดันนี้ลงมาจึ๊บติดแน่นเลยเห็นไหมนี่อ่าใช้งานง่ายสะดวกสบายครับแล้วเล่นปุ๊บอยากถอดปุ๊บปุ๊บนี่ปุ๊บเก็บปุ๊บปุ๊บนี่คล่องตัวครับซึ่งก็พื้นฐานนะครับการมี grip สองตัวแบบนี้ก็คือมันจะทำให้เราสะดวกครับสมมติว่าด้านนี้เรากำลังหันอยู่ปุ๊บด้านนี้ก็จะยิงได้ทันทีอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในส่วนตัวผมนะครับเวลาติดไกลอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าการจับโทรศัพท์อ่ะมันไม่ถนัดมันมีพื้นที่น้อยลงตรงนี้เห็นไหมครับถ้าจะให้เฟี้ยวขั้นสูงสุดแบบดีสุดๆไปเลยนะครับเราติดกับ F แปด Snowgon นี้ด้วยนะครับนี่ติดเข้าไปด้วยกัน ปึ๊บเห็นไหมมันจะไม่มีพื้นที่ในการมือจับตรงเนี้ยแล้วก็แบบเนี่ยมันจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมมันจะคล่องมือกว่านะครับอันนี้ส่วนตัวผมนะครับแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะถนัดเหนี่ยวไกอย่างเดียวนะครับแล้วก็แล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละคนด้วยนะถ้าใครพอจะมีลงทุนกับการเล่นเกมนะครับก็จัดได้อันนี้แล้วแต่คนนะครับความชอบแต่ละคนความถนัดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับมาเรามาทดลองใช้งานเล่นของจริงกันดูดีกว่านะครับว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหนมาดูกันเลยทดลองเล่นกันสักหนึ่งตานะครับตรงนี้ผมไม่ใช้ตัวควบคุมเนินตรงนี้นะเพราะผมรู้สึกว่าไม่ถนัดผมถนัดใช้มือมากกว่านะครับมาเราลองดูกันครับว่าเจ้าตัวเหนี่ยวไกตัวนี้อันนี้คือผมตั้งค่าไว้พร้อมนะครับนี่กดขวาก็ยิงได้กดซ้ายก็ยิงได้นะครับอ่ามาเรามาลองเล่นกันดูครับว่ามันจะยิงได้ดีแค่ไหนครับเออเยี่ยมโอ้คล่องอยู่คล่องอยู่เฮ้ยคือมันไม่ได้กองแก๊งอะนะครับนี่ยิงได้สองมือเลยซ้ายขวาเห็นไหมอ่าเฮ้ยโอเคนะผมก็ใช้ตัวถูกๆเล่นครับมันคนละเรื่องเลยครับเหมือนพลาสติกอ่อนๆบางๆอย่างเงี้ยหัวนี้แบบว่าตอบสนองได้ดีครับเออเฮ้ยผ่านได้โอเคนะยิงได้ซ้ายขวาเลยนะครับตรงนี้ก็ปรับได้บางคนอาจจะชอบตัวซ้ายนี้เป็นตัวซูมนะครับอาจจะแบบแบบปึ๊บปึ๊บซูมยิงอะไรเงี้ยแล้วแต่ครับแล้วแต่ความชอบของคนนะครับแต่ผมถนัดแบบนี้ครับยิงได้สองตัวเพราะบางทีแบบว่าเรากดปุ๊บแล้วก็แบบขยับนี้อยู่บางทีมือมันไม่ทันได้กดนี่ไงแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยซูมปุ๊บปุ๊บแล้วก็ยิงตัวนี้ได้เลยอ่านี่เพราะตัวนี้แบบมันก็เดินเดินไงฮะอ่าแล้วแต่ครับอันนี้แล้วแต่ไปปรับกันได้ครับแต่พูดถึงการตอบสนองที่ใช้ได้นะครับยิงเป็นยิงครับ นะ นะฮะยิงเป็นยิงครับดีครับดีมากเลยครับนี่เยี่ยมใช้ได้ดีจริงๆครับวู้ฮู้ อ่ะทีนี้เราอีกสักตาครับถ้าเป็น sniper จะเป็นยังไงครับ เฮ้ยยิงไม่โดน อ่าเฮ้ยได้อยู่ไม่มีปัญหาครับคือส่วนตัวผมเป็นคนชอบเล่นนะ sniper เนี่ย อ้าวยิงไม่โดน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  อืมอืมอืมไหนบอกชอบเล่นไงยิงไม่โดนสักเป้า <laughs> เออเอาไปยิงได้มันอ่ะประมาณนี้นะครับก็ใช้ได้ดีนะอันนี้มันแล้วแต่คนชอบอย่างที่บอกนะครับผมแค่ลองดูผมไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์เท่าไหร่นะอืมอืมอืมโอเคได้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  sniper ก็ผ่านไม่มีปัญหาครับเมื่อกี้เราซูมตัวนี้ปุ๊บมันก็ยิงมือซ้ายได้ไงนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมมือขวาแล้วก็ขยับไปมือซ้ายก็ยิงไปอย่างเงี้ยอ่ะมันจะมีสมาธิมากกว่านะครับเหมือนนี่เราเล็งปุ๊บใช่ไหมมือซ้ายก็กดยิงมือขวาก็บังคับบังคับนี่นี่อ่าประมาณนี้ผ่านผ่านผ่าน sniper เยี่ยมนั่นแหละครับที่เพื่อนได้ดูไปนะครับคือความเฟี้ยวของตัวช่วยเหนี่ยวไก GameSir เอฟ สอง Firestick ตัวนี้นะครับถ้าสนใจอย่างที่บอกนะครับลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับเข้าไปกดสั่งซื้อจากเว็บไซต์ Official ของเขาได้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นวิดีโอสุดท้ายของซีรีส์อุปกรณ์เสริมของ GameSir แล้วนะครับเดี๋ยวต้องถอดตัวนี้เปลี่ยนเป็น เอฟ ห้า Falcon Mini ครับนี่ ปึ๊บอ่าแค่นี้แล้วก็จะเป็นเจ้าแห่งสมรภูมิรบทุกสนามได้เลยครับสบายเลยยิงหัวแตกนะโอ้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับตรงนี้เป็นแค่อุปกรณ์เสริมครับมันจะช่วยเราประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเราจะชนะได้หรือไม่ได้นั้นอยู่ที่ฝีมือของเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับเราต้องเก่งก่อนนะครับตอนมีอุปกรณ์เสริมเทพมีตัวช่วยเดินช่วยยิงอะไรสารพัดหมดครับแต่เราเล่นไม่เก่งมันเปล่าประโยชน์ใช่ไหมครับเหมือนที่ผมเล่นเห็นไหมครับก็แบบตะกุกตะกักงูงูปลาปลายนะครับก็เลยยังไม่ได้เทพเท่าไหร่นะครับอย่างที่บอกมันช่วยเพิ่มให้เราเก่งขึ้นประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับยังไงเมื่อซื้อไปแล้วก็อย่าลืมฝึกฝีมือตัวเองให้เก่งขึ้นด้วยนะจ๊ะแค่อุปกรณ์อย่างเดียวมันช่วยให้เราชนะไม่ได้ต้องใช้ฝีมือเราเองนะครับ โอเค ใครพอมีกำลังมีทุนทรัพย์อยากจะลงทุนแบบมีพอที่จะลงทุนสำหรับการเล่นเกม เพื่อให้จิตใจเราเบิกบานได้ ก็จัดไปเลยครับเป็นชุดเซตแบบนี้ไปเลยนะเอามีถุงมือกันหนึ่งด้วยนะครับอ่าจัดไปเลยได้นะครับลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้วิดีโอของผมนะครับและนี่ก็คือตอนจบของรีวิวไตรภาคอุปกรณ์เสริมเล่นเกม GameSir นี้นะครับยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าผมเจอของฟิวเจอร์อะไรจะมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยแล้วกันนะครับฝากอีกหนึ่งแบรนด์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับกับ GameSir ครับแดงดำนะจำไว้สีแดงดำอ่าโอเคครับไปนะครับสวัสดีครับไปยิงหัวต่อดีกว่า มีคนไทยอยู่ไหนบ้างขอยิงหัวหน่อยว้าว เย้